สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาบังนะครับ วันนี้เรามีซีรีส์สุดเข้มข้นที่หลายคนรอคอยมาสปอยกันแบบละเอียดยิบกับ The Last of Us ซีซั่นหนึ่งถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวให้พร้อม จับขนม นั่งสบายๆแล้วไปลุยกันเลยครับ ตอนที่หนึ่งจุดเริ่มต้นของหายนะ เรื่องราวเริ่มต้นในปี สองพันสาม ที่เมืองออสติน รัฐเท็กซัส โจเอล มิลเลอร์ ชายวัยกลางคนที่ทำงานหนักในธุรกิจก่อสร้าง เธอเลี้ยงดูลูกสาววัย สิบสอง ปีของเขา ซาร่า ในวันเกิดของโจเอล ซาร่ามอบนาฬิกาที่เธอซ่อมเองเป็นของขวัญให้พ่อของเธอ แสดงถึงความรักและความผูกพันของพวกเขา คืนนั้นเอง เหตุการณ์ประหลาดเริ่มเกิดขึ้น ผู้คนเริ่มมีพฤติกรรมรุนแรงและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ซาร่าตื่นขึ้นมากลางดึกและพบว่าบ้านข้างๆเกิดความวุ่นวาย สุนัขของเพื่อนบ้านหนีมาหาเธอ เมื่อเธอไปตรวจสอบ เธอพบว่าคุณยายของเพื่อนบ้านกลายเป็นผู้ติดเชื้อและโจมตีคนอื่นๆ ทอมมี่น้องชายของโจเอล มาถึงบ้านและพาทั้งสองคนหนีออกจากเมือง เมืองเต็มไปด้วยความโกลาหล รถชนกัน ผู้คนวิ่งหนีและไฟไหม้ พวกเขาพยายามหาทางออกจากเมือง แต่ถูกสกัดกั้นโดยทหาร ทหารได้รับคำสั่งให้กำจัดทุกคนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด แม้ทหารจะลังเล แต่เขายิงใส่โจเอลและซาร่า ทอมมี่มาถึงทันเวลาและยิงทหารคนนั้น แต่ซาร่าถูกยิงและเสียชีวิตในอ้อมแขนของโจเอล ยี่สิบ ปีต่อมา โลกที่ถูกทำลาย ปี สองพันยี่สิบสาม โลกถูกทำลายล้างโดยเชื้อรากลายพันธุ์ คอดีเซป ที่ควบคุมจิตใจมนุษย์ทำให้พวกเขากลายเป็น infected หรือผู้ติดเชื้อ สังคมมนุษย์เหลือเพียงกลุ่มเล็กๆที่อาศัยอยู่ในเขตกักกันที่ควบคุมโดยรัฐบาลทหารที่เรียกว่า เอฟ ดี อาร์ เอ โจเอล ตอนนี้กลายเป็นชายที่แข็งกระด้างและเย็นชา อาศัยอยู่ในเขตกักกันที่บอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ เขาทำงานเป็นแรงงานและนักค้าของเถื่อนร่วมกับคู่หูของเขา เทส พวกเขาแลกเปลี่ยนสินค้าในตลาดมืด และมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน วันหนึ่ง โจเอลและเทสพบว่าโรเบิร์ต พ่อค้าของเถื่อนที่เคยทำธุรกิจกับพวกเขา ได้ขโมยแบตเตอรี่รถยนต์ที่พวกเขาต้องการเพื่อออกจากเมือง โจเอลและเทสออกตามหาโรเบิร์ตเพื่อทวงคืนสินค้า การพบกับเอลลีและภารกิจที่ไม่คาดคิด ขณะที่ตามหาโรเบิร์ต พวกเขาพบว่าเขาถูกฆ่าโดยกลุ่มไฟไฟ กลุ่มกบฏที่ต่อต้าน เอฟ ดี อาร์ เอ หัวหน้าของไฟไฟในบอสตัน มาลีน เสนอข้อตกลงให้โจเอลและเทส ให้พาเด็กสาววัย สิบสี่ ปี ชื่อแอลลี่ ออกนอกเขตกักกันและส่งไปยังจุดนัดพบกับไฟไฟอื่นๆ เพื่อแลกกับสินค้าและทรัพยากรที่พวกเขาต้องการ โจเอลและเทสยอมรับภารกิจนี้แม้จะสงสัยว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงสำคัญมาก ระหว่างทางออกจากเมือง พวกเขาถูกทหาร เอฟ บี ไอ ตรวจค้น เอลลีรีบแทงทหารคนหนึ่งเพื่อป้องกันการตรวจสอบ แต่สุดท้ายถูกจับได้ว่ามีบาดแผลจากการถูกกัด ทหารเตรียมจะจัดการกับพวกเขา แต่โจเอลและเทสสามารถกำจัดทหารและหนีออกมาได้ เทสสังเกตว่าเอลลีถูกกัด แต่เธออ้างว่าแผลนี้เกิดขึ้นมากกว่า สาม สัปดาห์แล้ว ซึ่งปกติผู้ติดเชื้อจะกลายร่างภายใน หนึ่งถึงสอง วัน นี่ทำให้เทสและโจเอลเริ่มเชื่อว่าเอลลี่อาจมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อรา และเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาวัคซีน การเสียสละของเทส ทั้งสามคนเดินทางผ่านเมืองที่ถูกทำลาย ต้องเผชิญกับผู้ติดเชื้อหลายรูปแบบ เช่น runner ที่เคลื่อนไหวรวดเร็ว และ clicker ที่ตาบอดแต่มีการได้ยินที่เฉียบคม ระหว่างการต่อสู้กับ clicker เทสถูกกัดโดยไม่ทันรู้ตัว เมื่อมาถึงจุดนัดพบกับไฟไฟ พวกเขาพบว่าทุกคนถูกฆ่าตาย เทสเปิดเผยว่าเธอถูกกัดและแผลของเธอเริ่มแย่ลง เธอขอร้องให้โจเอลพาเอลลีไปหาคนอื่นๆที่สามารถช่วยเธอได้ และยืนยันว่าเอลลีเป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ เทสตัดสินใจเสียสละตัวเองเพื่อชะลอการตามล่าของผู้ติดเชื้อที่กำลังมาถึง เธอระเบิดอาคารพร้อมกับตัวเองและผู้ติดเชื้อที่เข้ามา โจเอลและเอลลีหนีออกมาได้สำเร็จ การเดินทางสู่บินและแฟรงค์ โจเอลตัดสินใจพาเอลลีไปหาบินและแฟรงค์สองคนรอดชีวิตที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยกับดัก บินเป็นคนที่ระมัดระวังตัวและไม่ไว้ใจใคร เขาได้สร้างเมืองเล็กๆที่ปลอดภัยจากผู้ติดเชื้อและผู้บุกรุก เมื่อมาถึงพวกเขาพบว่าบ้านของบินและแฟรงค์เงียบสงบ โจเอลและเอลลีค้นพบว่าทั้งสองคนได้เสียชีวิตแล้ว แฟรงค์ป่วยหนักและตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตัวเอง บินไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีแฟรงค์จึงตัดสินใจจบชีวิตตาม พวกเขาทิ้งจดหมายและกุญแจรถไว้ให้โจเอล ในจดหมายบินบอกโจเอลว่าเขาเคยเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร แต่หลังจากได้พบแฟรงค์เขาเข้าใจถึงความหมายของการปกป้องคนที่เรารัก เขาสนับสนุนให้โจเอลทำเช่นเดียวกัน โจเอลเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของเอลลีและตัดสินใจที่จะปกป้องเธอ การเผชิญหน้ากับแคนซัสซิตี้ โจเอลและเอลลีเดินทางต่อไปยังไวโอมิงเพื่อหาทอมมี่ น้องชายของโจเอล ระหว่างทางพวกเขาต้องผ่านเมืองแคนซัสซิตี้ซึ่งถูกควบคุมโดยกลุ่มผู้รอดชีวิตที่ล้มล้าง เอฟ บี ไอ ในพื้นที่นี้พวกเขาถูกซุ่มโจมตีโดยกลุ่มผู้รอดชีวิตและต้องหาที่หลบซ่อน ขณะที่หลบหนีพวกเขาพบกับเฮนรี่และแซม สองพี่น้องที่กำลังหลบหนีจากกลุ่มผู้รอดชีวิตที่นำโดยแคทเธอรีน หัวหน้ากลุ่มที่ต้องการจับตัวเฮนรี่เนื่องจากเขาเคยทรยศกลุ่มเพื่อช่วยชีวิตน้องชายของเขา โจเอลและเอลลีร่วมมือกับเฮนรี่และแซมเพื่อหาทางออกจากเมือง พวกเขาต้องผ่านอุโมงค์ใต้ดินที่เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อและเผชิญกับความท้าทายหลายอย่าง ระหว่างนี้เอลลีกับแซมกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน โศกนาฏกรรมของแซมและเฮนรี่ หลังจากที่พวกเขาเกือบจะหนีออกจากเมืองได้ พวกเขาถูกโจมตีโดยกลุ่มของแคทเธอรีน ในขณะที่สถานการณ์ตึงเครียด ผู้ติดเชื้อจำนวนมากพุ่งออกมาจากใต้ดิน เกิดการต่อสู้กันอย่างโกลาหล ในความวุ่นวายนี้แซมถูกผู้ติดเชื้อกัด แต่ไม่มีใครรู้จนกระทั่งคืนถัดมา เมื่อเอลลีพบว่าแซมมีแผลจากการถูกกัด เธอพยายามใช้เลือดของเธอที่มีภูมิคุ้มกันเพื่อรักษาเขา แต่ไม่สำเร็จ เช้าวันรุ่งขึ้น แซมกลายเป็นผู้ติดเชื้อและโจมตีเอลลี เฮนรี่ต้องยิงน้องชายของตัวเองเพื่อปกป้องเอลลี ด้วยความเศร้าโศกและไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เฮนรี่ตัดสินใจฆ่าตัวตายต่อหน้าคนอื่นๆ เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจอย่างมากให้กับเอลลีและโจเอล ทั้งสองคนฝังร่างของเฮนรี่และแซม ก่อนจะเดินทางต่อไปด้วยความหนักใจ การพบกับทอมมี่และการเผชิญหน้ากับอดีต โจเอลและเอลลีเดินทางต่อไปจนถึงเมืองแจ็กสัน รัฐไวโอมิง ที่ซึ่งทอมมี่อาศัยอยู่ในชุมชนที่ปลอดภัย และมีการป้องกันอย่างดี ชุมชนนี้มีการบริหารจัดการที่ดี มีทรัพยากร และมีความเป็นอยู่ที่ดี ทอมมี่ตอนนี้แต่งงานกับมาเรีย และกำลังจะมีลูก โจเอลพยายามส่งต่อภารกิจให้ทอมมี่พาเอลลีไปหากลุ่มไฟไฟเนื่องจากเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถปกป้องเอลลีได้และกลัวว่าเขาจะทำให้เธอเป็นอันตราย เมื่อเอลลีรู้เรื่องนี้ เธอรู้สึกถูกทอดทิ้งและโกรธโจเอล ทั้งสองมีการพูดคุยอย่างจริงใจ เอลลีเปิดเผยว่าเธอกลัวที่จะสูญเสียคนที่เธอรัก และโจเอลก็เริ่มยอมรับว่าเขากลัวที่จะสูญเสียเธอเช่นกัน ในที่สุด โจเอลตัดสินใจพาเอลลีไปต่อด้วยตัวเอง ทั้งสองคนเตรียมตัวออกเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยโคโลราโดตะวันออก ที่ซึ่งกลุ่มไฟไฟเคยตั้งฐานอยู่ มหาวิทยาลัยและการบาดเจ็บของโจเอล เมื่อมาถึงมหาวิทยาลัย พวกเขาพบว่าฐานของไฟไฟถูกทิ้งร้าง แต่พบร่องรอยที่บ่งบอกว่ากลุ่มไฟไฟย้ายไปที่โรงพยาบาลในซอลเลกซิตี้ ขณะที่พวกเขากำลังจะออกไปพวกเขาถูกโจมตีโดยกลุ่มโจร ในการต่อสู้โจเอลถูกแทงด้วยแท่งเหล็กและได้รับบาดเจ็บสาหัส เอลลีต้องพาเขาหนีออกมาและหาที่หลบซ่อน เธอพยายามรักษาโจเอลด้วยความรู้ที่มีจำกัด และต้องออกหาทรัพยากรและอาหารเพียงลำพัง เอลลีและการเผชิญหน้ากับเดวิด ในขณะที่โจเอลยังคงบาดเจ็บและหมดสติ เอลลีออกล่าสัตว์และพบกับเดวิดและเจมส์สองคนรอดชีวิตที่ดูเหมือนเป็นมิตร เดวิดเสนอแลกเปลี่ยนเนื้อกวางกับยาปฏิชีวนะ เอลลีตกลงและได้รับยามารักษาโจเอล แต่เธอไม่รู้ว่าเดวิดคือผู้นำของกลุ่มที่โจมตีโจเอลและเธอก่อนหน้านี้ เดวิดและเจมส์ติดตามเอลลีและจับเธอไป เธอถูกขังอยู่ในกรงและค้นพบว่ากลุ่มของเดวิดเป็นคนกินเนื้อคน เดวิดพยายามเกลี้ยกล่อมเอลลีให้เข้าร่วมกลุ่มของเขา แต่เธอปฏิเสธและหาทางหนีเอลลีสามารถหลบหนีและจุดไฟเผาร้านอาหารที่เธอถูกขังอยู่ในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เธอสามารถฆ่าเดวิดได้ แต่เหตุการณ์นี้ทำให้เธอได้รับบาดแผลทางจิตใจอย่างหนัก โจเอลที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้ตามหาเอลลีและปลอบใจเธอ เขาเรียกเธอว่าลูกสาวเป็นครั้งแรก แสดงถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นระหว่างพวกเขา การเดินทางสู่ซอลเลกซิตี้ โจเอลและเอลลีเดินทางต่อไปยังซอลเลกซิตี้ ระหว่างทางพวกเขาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำและมีช่วงเวลาที่สนุกสนาน เอลลีเริ่มแสดงความเงียบและห่างเหิน แต่โจเอลพยายามสร้างความสนุกสนานเพื่อให้เธอยิ้ม เมื่อมาถึงโรงพยาบาลที่เป็นฐานของฝ่ายฝ่าย พวกเขาถูกจับโดยทหารของฝ่ายฝ่าย โจเอลถูกทำให้หมดสติ และเอลลีถูกนำตัวไปตรวจสอบ ความจริงที่โหดร้ายและการตัดสินใจของโจเอล โจเอลตื่นขึ้นมาและพบกับมาลีน เธอบอกว่าเอลลีอยู่ในการผ่าตัดเพื่อสกัดเชื้อราในสมองของเธอ ซึ่งจะทำให้เธอเสียชีวิต โจเอลไม่สามารถยอมรับได้ว่าเอลลีจะต้องตายเพื่อสร้างวัคซีน เขาพยายามขอให้มาลีนปล่อยเอลลี แต่เธอปฏิเสธ ด้วยความโกรธและสิ้นหวัง โจเอลตัดสินใจบุกเข้าไปในโรงพยาบาล เขากำจัดทหารและสมาชิกไฟไฟหลายคน จนถึงห้องผ่าตัดที่เอลลีถูกวางยาสลบเตรียมผ่าตัด เขาบังคับให้หมอและพยาบาลปล่อยเธอและจัดการหมอผู้ชายไปคนหนึ่ง และอุ้มเธอออกจากโรงพยาบาล ระหว่างทางออก เขาถูกมาลีนสกัดกั้น มาลีนพยายามเกลี้ยกล่อมโจเอลว่าเอลลีจะต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เพื่อช่วยมนุษยชาติ แต่โจเอลไม่เชื่อว่าจะมีวิธีรักษาได้จริง และไม่ต้องการเสียเอลลีไป เขายิงมาลีนและพาเอลลีหนีไป คำโกหกและความไม่แน่ใจของเอลลี เมื่อเอลลีฟื้นขึ้นมาในรถ เธอถามโจเอลว่าเกิดอะไรขึ้น เขาโกหกเธอว่าไฟไฟได้พบคนอื่น ๆ ที่มีภูมิคุ้มกันเหมือนเธอ แต่ไม่สามารถสร้างวัคซีนได้และถูกโจมตีโดยผู้บุกรุก เอลลีดูสงสัยแต่ไม่ได้ถามต่อ เมื่อพวกเขาเดินทางกลับไปยังแจ็กสัน ไวโอมิง ใกล้จะถึงชุมชนของทอมมี่ เอลลีหยุดและเปิดใจเล่าเรื่องที่เธอเคยสูญเสียเพื่อนสนิทของเธอ ไรลี่ ซึ่งถูกกัดพร้อมกับเธอ แต่ไรลี่กลายเป็นผู้ติดเชื้อ ในขณะที่เอลลีไม่เป็นอะไร เอลลีขอให้โจเอลสาบานว่าทุกสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง โจเอลมองเธอและยืนยันคำโกหกของเขา เอลลีตอบว่าโอเค แต่ในสายตาของเธอมีความสงสัยและความไม่แน่ใจ บทสรุปและความหมายที่ลึกซึ้ง ซีซั่นแรกของ The Last of Us จบลงด้วยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและขัดแย้งระหว่างโจเอลและเอลลี การตัดสินใจของโจเอลในการปกป้องเอลลี แม้ว่าจะต้องแลกกับโอกาสในการช่วยเหลือมนุษยชาติ สะท้อนถึงความรักและความเห็นแก่ตัวในเวลาเดียวกัน เรื่องราวนี้นำเสนอคำถามทางศีลธรรมเกี่ยวกับการเสียสละส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การโกหกเพื่อปกป้องความรู้สึกของคนที่เรารัก และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจเหล่านั้น ผู้ชมถูกทิ้งไว้กับความรู้สึกที่ขัดแย้ง และความสงสัยว่าความสัมพันธ์ระหว่างโจเอลและเอลลีจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อความจริงถูกเปิดเผย